I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในจ้องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมตลาดน้ำนะครับเนาะอ่ะโอเค รู้เรื่องนะครับทุกคนนะไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับวันนี้ก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์แบบ จัดเต็มกระเบลแล้วกันนะครับนะวันนี้ก็พาทุนมาแปดร้อยนะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ ก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะแยะแล้วกันนะครับนะวันนี้ก็จะมาซื้อแบบโคตรๆ จุกๆไปเลยนะครับนะไม้เดียว bet สิบไปเลยแล้วกันนะฮะวัยรุ่นเออ ก็ bet สิบก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับวัดกันไปเลย <coughs> อ่ะโอเคนะครับ scatter ก็ลงมาห้า scatter นะทุกคนนะก็ได้มาสิบสี่หมุนนะครับนะปกติก็มันก็สิบสองหมุนแก้สี่ scatter นะทุกคนเออ ก็วายก็จะมีสองและสามไม่สามรอบนะทุกคนนะ เออดูสวยไม่สวยดู พักอุ้ย นี่เป็นจังไดล่ะมึงเอ้ย คูณน้อยจัดนะครับวัยรุ่นเอ้ย วันนี้ PG โคตรดุนะครับ โคตรเสียดายเลยทุกคนนะมัน มันคูณน้อยไปนะครับนะอ่ะโอเค หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับวัยรุ่นเออ ก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนะทุกคนนะเออรู้เรื่อง อยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์มา อยากดูเกมอะไรนะครับเออ จัดไปครับวัยรุ่น วัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับ อ่ะโอเคนะครับไปดูกันต่อนะครับผม อ่ะโอเคสวยไปดีครับ มันต้องมาวายเยอะๆนะทุกคนนะวายแบบว่าวายคู่อะไรประมาณนี้เนาะ มันถึงจะแตกนะครับสำหรับเกมนี้นะครับนะ โอ้โห โอเคทุกคนก็ถือว่ามีเป็นรางวัลซูเปอร์น่าจะซูเปอร์นะเออ super mega นะครับแล้วก็ซื้อไปแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเองนะครับวัยรุ่นนะเออรู้เรื่อง อ่ะโอ้โหไม้เดียวกะว่าจะหนีเลยเนี่ยก็โอเคไปจัดไปอีกไม้แล้วกันนะครับในราคาเดิมเจ็ดร้อยห้าสิบกลัวมันจะดูดเอานะครับ คือผมก็ไม่อยากจะโลภเหมือนกันกะว่าจะ ไปสัก สองพันสองร้อยห้าสิบ แล้วแหละนะครับเมื่อกี้นะในใจนะแต่กลัวว่ามันจะดูดเอานะครับ เฮ้ยหก scatter เลยนะรอบนี้สิบหกหมุนนะครับวัยรุ่นเอาเรื่อง อ่ะโอเคนะครับอย่าลืมขยายให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับของค่าย พี จี ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับวัยรุ่นนะ มาสวยอีกแล้วนะครับ สวยตั้งแต่ไม้แรก <laughs> ไม้แรกไม้ที่สองแล้วเออขออภัย <coughs> โอเคครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหดูสวยดีครับอย่างนี้สวย มาอย่างนี้สวยครับวัยรุ่นไปไง เต็มสูบครับผมเออรู้เรื่องซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ กะว่าจะไปสัก สองพันสองร้อยห้าสิบ แล้วแหละเมื่อกี้นะครับแต่โอ้โหกล้าๆกลัวๆอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่หรอกครับถ้าเรา มาเบสสูงเมื่อกี้มันอาจจะดูดก็ได้นะครับ โอ้โหเริ่มจะว่าวรัวๆนะครับเหลืออีกแปดหมุนนะครับ โอ้โห โอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับ ว้าวรัวๆเลย ถ้าฝืนไปต่อน่าจะโดนนะครับถ้ามันว่าวรัวๆขนาดนี้เนาะ โอเควายมาสองรอบ สวยเออรู้เรื่องได้ดอกไม้นะครับ เอ้าเต็มกาลาบิลนะครับนะ อ่ะหมุนสุดท้ายนะครับทุกคน ไปดูกันเลยนะครับ เออยังจะมาให้อีกนะครับไปไง สวยบีสวยไหมล่ะ ก็โอเคนะครับ จบกันมาที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับวัยรุ่นนะเออรู้เรื่อง ก็โอเคนะครับ ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวมันจะดูดเอาเด้อ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับต่อก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกรูหวานเจี๊ยบเออ